ถ้าของดีต้องลองผลของมันคือ
อืม
คายคือว่าที่ว่าจากเหลืองคายเริ่มเขียวขึ้น
อืม อ่า คือใบที่มันเหลืองๆ
เห็นผลไงเห็นผล
เห็นผล
เห็นผลเลย
ครับ
ก็ทำให้แตก
แตกยอดดีขึ้น
แตกยอดดีขึ้น
กี่วันที่เห็นผลนะกี่วัน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
รู้เรื่องเลย
ไม่ถึงเจ็ดวันไง
ตอนที่ฉีดนี่มาได้ได้สองหรือสามครั้ง
อืม
ดินรู้สึกจะนิ่มทุกทีแข็ง
นิ่มขึ้นแสดงว่าลองตัวอื่นลองไปลองมามันไม่เห็นผลเลยเหรอพี่
ไม่ไม่มีผลหนอนหรือพวกแมลงอ่ะ
อืม
ฉีดไง วันเนี้ยเย็นนี้ฉีด
ครับ
เช้ามาตบต้นได้หึ่มเลย
ก็มันก็เห็นรอ
ไม่หาย แล้วนี้ไม่มีเลยเนี่ย
พอใจ
พอใจมาก
แล้วก็แบบเออเหมือนไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่ไม่เคยเจอมายาแบบที่ว่าทำให้ได้อย่างนี้
ถ้าวันนั้นไม่ย้อนกลับไปดูซองที่ตกอยู่ตรงที่พื้นเนี่ยจะรู้สึกเสียใจไหมพี่
ถ้ามาย้อนกลับไปเท่านั้น
เออ
ก็คงไม่มีวันนี้
เออ
หันมาใช้เพียวกันนะครับ
เออ
นี่ดูนี่ครับได้ผลจริงๆ
เออ นะ
การันตีให้เลย
โอ้
อย่างนี้ต้องเพียว